เปลี่ยนน้ำให้แล้วนะเนี่ยอาหารแม่เติมให้สะอาดหมดแล้วมีขนมด้วยกินนะลูกเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะลูกอ่ะ แม่ให้เอ้ยกินขนมแล้วเออหนูอ่ะแม่ให้ค่ะ อ่ะแม่โยนนะ แม่โยนนะลูกกินเลยลูกกินเลย กินเลยลูก อืม เนี่ย อาหารแม่วางไว้ตรงนี้นะคะ อ่ะ อ่ะ เนี่ยอาหาร แม่วางไว้ตรงนี้ อืม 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 กินแล้วก็กินนะ มีน้ำด้วยเดี๋ยวหนูมากินอาหารกินน้ำนะคะเออเออ แม่ให้ลูก อ่ะแม่ให้ อ่ะแม่ให้ลูกอ่ะแม่โยนนะคะเพราะหนูกลัวกินเลยลูกกินเลย เดี๋ยวมากินข้าวนะเนี่ยแม่เติมอาหารเติมน้ำให้ใหม่หมดแล้วเนี่ยภาชนะของใหม่ละ เดี๋ยวมากินข้าวนะลูก เดี๋ยวมากินข้าวนะคะ อร่อยอร่อยแม่เอารสใหม่นะรสแกะเพิ่งจะแกะถุงมาอันนี้ชามใหม่สะอาดแล้วอันนี้ล้างทั้งข้างนอกข้างในเช็ดเรียบร้อยอ่ะกินรสแกะไปก่อน กินไปก่อนลูกเนี่ย รสแกะ อันนี้รสตับ รสตับ แล้วก็รสตับ เปอร์เอาป่ะ รสตับเพิ่งแกะ รสตับ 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 อันนี้ของคนท้องของคนท้อง อันนี้ของเปอร์ อันนี้ของตัวเล็ก นี้แม่เอารสตับให้เจ้าสัวสองอันครับครับผม ของคนท้องของน้องเล็กของ บี สอง ของน้องเล็กอันนี้ของคนท้องอันนี้ของ บี สองครับ นอนไปก่อนเดี๋ยวแม่เอาผ้าปูให้กวาดพื้นถูพื้นเรียบร้อย อันนี้อาหารใหม่ภาชนะใหม่น้ำ ล้างเสร็จเรียบร้อย รดน้ำต้นไม้เดี๋ยวลองน้ำก่อน ล้างพื้นแล้วลูก กินนะลูกเดี๋ยวปูพื้นให้ ของน้องเล็ก อันนี้ของ บี สองครับ นี่ของแม่คนท้อง ไหนดูหน้าสิดูหน้าคนสวยสิ คนท้อง อ้อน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  ของม้าปูผ้าให้แล้ว สะบัดผ้าปูให้แล้วเรียบร้อย กินครับกินครับ กิน เก็บห้องสะอาดหมดแล้วนะคะปูผ้าแล้วนี่อาหารสะอาดแล้วน้ำชามล้างเรียบร้อย สะอาดหมดแล้วค่ะ ต้นไม้รดแล้วเรียบร้อย สะอาดหมดแล้วค่ะกวาดพื้นเรียบร้อยเก้าอี้ล้างแล้ว อ่า อ่า ฮัลโหล อันนี้ของบีสอง นี่ของคนท้องของน้องเล็กค่ะ ไม่ไปลูก ฝันดีนะคะหิวแล้วกินนะคะ ฝันดีลูกมาให้ขนมให้ขนม มาให้ขนมอุ้ย เอามาให้ขนมลูก อ่ะอ่ะมามาให้อีกอันหนึ่งอ่ะ ตัวนี้ได้กินสองอันละอ่ะกินซะเข้าบ้านลูก แบ่งให้เพื่อนกินด้วยสิลูกอ่ะอันนี้ของหนูอันนี้ของหนูนี่ของหนูลูกอ่ะ อ่ะ เอาเลยลูกของหนูลูกเอาเลยคนละอันลูกไปไปเข้าบ้านไปหมอนมาแม่ให้อีกอันสองอันแล้วนะเราอ่ะตัวใหญ่เรียบร้อยอ่ะ อันนี้แม่ให้ไว้หมอนค่ะโอ้เรียบร้อยจังเลยเรียบร้อยจังเลยไปเข้าบ้านให้อีกอันหนึ่งสงสาร อ่ะอ่ะแม่ให้หนูอีกอันหนึ่งเอาเร็ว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 อ่ะอ่ะเร็ว เอาเปล่า อ่ะแม่ให้อ่ะอ่ะแม่ให้ แม่ให้อ่ะแม่โยนนะ กินเลยลูก อ่ะเอ๋ จ้าเอ๋ ว่าไงลูกโยนลูกโยนหมีลูกหมีมามามาเดี๋ยวกินข้าวลูกเดี๋ยวกินข้าวโอ้ยดูกระดิกหางดิดูหมีกระดิกหางเอาจุยเอาจุยกินข้าวลูกอ่า อ่าลูกของใครมั่งคะ ของใครมั่งคะอ่าอันนี้ของโยนอ่ะ อ่ะอ่ะของตัวเล็กอ่ะ อ่ะอ่ะของตัวเล็ก อ่ะหมีคะของหมีค่ะ ของหมีค่ะอันนี้ของโยนค่ะเนี่ยเนี่ยวันนี้มันมาแกะ รสแกะมาใหม่เลยกินเลยลูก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 เออกินเลยกินกินกินแล้วเดี๋ยวกินขนมนะคะ กินเลยลูกย่นกินเลยค่ะ ขนม รสตับขนมลูกอ่ะ หมีอ่ะหมีมา โอ้ยลิ้นดำเดี๋ยวเราอ่ะเอ้ย อ่ะกินขนมลูก กินขนมแล้วไปกินข้าวต่อ อ่ะหมีอ่ะลูก อ่ะหมีแม่ให้ลูก กินซะลูกกิน ลูกย่น อ่ะ อันนี้ของลูกหมีอันนี้ของหมีค่ะเออไปไปกินข้าวต่อเลยลูกอืมอืมดูดูปีนเสื้อแม่สิหืมทำไมยังไม่นอนอีกฝนตกแล้วไปหาที่หลบฝนลูกอ่ะกินขนมแล้วเดี๋ยวเข้าไปนอนได้แล้วลูก เดี๋ยวหนูเข้าไปนอนได้แล้วนะคะ เดี๋ยวหนูเข้าไปนอนแล้วลูกฝนตกแล้วลูก กระโดดเออะเอ อืม อืม กินให้หมดกินให้หมดอ่ะอ่ะแม่เอาขนมให้อ่ะ อ่ะระวังรถนะลูกนี่ฝนตกแล้วเพื่อนๆอ่ะเร็วๆลูกอ่ะพระพิรุณให้ให้เวลาอ่ะอ่ะอ่ะเอากินขนมเร็วอ่ะ อ่ะอ่ะแม่ให้แม่ให้อ่ะเร็วๆเอครับเอครับ อ่ะอ่ะอ่ะสองอันแม่ให้สองอันดูดูดูไม่ยอมกินขนมจะเล่นกับแม่อืมลูกหมานี่อืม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 เดี๋ยวแม่ไปดูน้ำให้ เดี๋ยวไปเติมน้ำเดี๋ยวแม่เปลี่ยนน้ำให้นะเดี๋ยวแม่เปลี่ยนน้ำให้ลูกแป๊บหนึ่ง แม่วางของกัน โอ้ย เดี๋ยวเปลี่ยนน้ำให้น้ำให้น้องค่ะ แม่เปลี่ยนน้ำให้เอแล้วสะอาดแล้วนะเดี๋ยวเอกินน้ำนะลูกเออเออเดี๋ยวแม่ไปละ ฝนตกแล้วเข้าบ้านนะลูก เข้าไปหลบอยู่ข้างในนะรู้ป่ะ เออ